สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga สำหรับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดร.เวก้าพังจะประกาศให้กับชาวโลกได้รับรู้และการต่อสู้ที่จะมาถึงนี้ก็คือลูฟี่เนี่ยเสียสละที่จะหยุดทั้งเซนต์แซเทิร์นและคิซารุไว้ด้วยตัวคนเดียวแต่ทว่าทั้งสองเรื่องราวนี้คาดว่าจะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับฉะนั้นจะยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับอดใจรออีกนิดหนึ่งในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงสี่เรื่องหลักๆก็คืออาณาจักรโบราณ และเรื่องที่สองจะพูดเกี่ยวกับฮาคิที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งตามที่ไคโดได้กล่าวไว้จริงหรือไม่ กับเรื่องที่สามนะครับการเสียชีวิตของคนสองคนในภาควาโนะมันเปลี่ยนอะไรไปหลายๆอย่าง และเรื่องที่สี่นะครับจะพูดถึงคอสเพลย์ One Piece ของ Crocodile ซึ่งมันได้สร้างมาตรฐานไว้สูงสำหรับฉบับ Live Action เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยนะครับก็คืออาณาจักรโบราณซึ่งมีการคาดคะเนว่าเอลบัฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโบราณ อาณาจักรโบราณเนี่ยเป็นอาณาจักรที่กล่าวกันว่ามันยิ่งใหญ่รุ่งเรืองและมันทรงพลังเป็นอย่างมาก ชื่อที่แท้จริงของมันเนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับเนื่องจากศาสตราจารย์คอเวอร์ถูกประหารชีวิตก่อนที่เขาจะพูดชื่อมันออกมาดูเหมือนว่าชื่อนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายอย่างมากเลยนะครับ อาณาจักรโบราณนี้มีชื่ออันตรายอย่างมากจนถึงปัจจุบันนะครับถึงขนาดที่บอกว่าใครพยายามที่จะตามหาความจริงเนี่ยก็จะถูกประหารทันทีเพราะว่ากันว่าอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยอาจจะทำให้รู้ถึงเรื่องราวในอนาคตเลยทีเดียวและบางทีชื่อของอาณาจักรนี้เนี่ยอาจจะถูกปิดบังขณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเนี่ยยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ยังมีการสันนิษฐานนะครับว่าอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งรัฐบาลได้ปกปิดเอาไว้ซึ่งไม่อยากให้ใครเนี่ยเริ่มต้นความขัดแย้งจนกว่ารัฐบาลจะมั่นใจว่าพวกเขาต้องชนะหรือบางทีอาจจะเป็นความลับของราชวงศ์ต้องห้ามที่รัฐบาลเนี่ยยังคงซ่อนเผ่าพันธุ์นั้นเอาไว้ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ก่อตั้งอาณาจักรนี้นะครับและพวกเขาเนี่ยยังคงมีอำนาจบางอย่างที่ยังมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ และคิดว่าเอลบัฟเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรแห่งนี้นะครับแต่เอลบัฟไม่ใช่อาณาจักรโบราณทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในสมัยเมื่อก่อนรัฐบาลโลกเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะอาณาจักรโบราณได้แต่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถลบอาณาจักรโบราณออกไปทั้งหมดได้แบบสมบูรณ์โดยที่เอลบัฟน่าจะเป็นส่วนที่เหลืออยู่ รัฐบาลโลกต้องการลบล้างอาณาจักรโบราณให้สิ้นซากดังนั้นเนี่ยจึงเห็นพวกเขาทำการทดลองเพื่อเปลี่ยนนรกให้กลายเป็นยักษ์และแชงคูสซึ่งควรจะเป็นผู้ที่รักสงบได้เลือกเอลบัฟเป็นดินแดนของเขาเพื่อชะลอสงครามครั้งนี้และแชงน่าจะเป็นกำลังหลักของเอลบัฟถ้าหากมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆและตำแหน่งของแชงนี้จึงทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปพูดคุยกับห้าผู้เฒ่าได้นะครับ และต่อมานะครับเรื่องที่สองเรื่องฮาคิที่ถูกอ้างโดยไคโดว่าเป็นความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าทุกสิ่งหรือไม่ และมาจนถึงปัจจุบันนะครับผลปีศาจอันทรงพลังใหม่ของวันพีซบอกเป็นนัยว่าฮาคิเพียงเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทรงพลังเท่าที่ไคโดอ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งศัตรูคนสุดท้ายของลูฟี่นะครับก็อาจจะเป็นหนวดดำที่มีผลปีศาจหลายผลเลย ในส่วนโค้งของเกาะเอ็กเฮดนะครับมันได้แสดงให้เห็นถึงผู้ใช้ผลปีศาจที่ทรงพลังซึ่งนำมาถึงข้อบ่งชี้ที่เป็นจุดสนใจว่าไคโดอาจจะคิดผิดที่ฮาคิเนี่ยเหนือกว่าผลปีศาจมาโดยตลอดความพ่ายแพ้ของไคโดที่วาโนะและเหตุการณ์ภาคล่าสุดของวันพีซชี้ให้เห็นถึงพลังผลปีศาจที่โดดเด่นและอาจจะเป็นพลังที่จำเป็นและสำคัญยิ่งกว่าฮาคิเมื่อเรื่องราวดำเนินไปข้างหน้าเรื่อยๆ หนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการเดินเรื่องของวันพีซก็คือชัยชนะของลูฟี่ที่มีต่อไคโดนะครับและการเปิดเผยของผลนิกาซึ่งถูกนำเสนอว่าเป็นพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่งไม่มีใครเทียบได้จากการตื่นขึ้นของผลปีศาจของลูฟี่และต่อด้วยชัยชนะในเวลาต่อมาของภาควาโนะและต่อมาก็มีการเปิดเผยผู้ใช้ผลปีศาจอันทรงพลังอย่างเซนเซเทิร์นกับบอนนี่บ่งชี้ว่าพลังผลปีศาจเนี่ยอาจจะกลับมาเข้าสู่การเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับซึ่งเป็นการท้าทายความเชื่อของไคโดในเรื่องความเหนือกว่าของฮาคิ ข้อพิสูจน์ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือที่ว่าไคโดเนี่ยแพ้ลูฟี่เพราะลูฟี่เนี่ยปลูกผลปีศาจของเขาไม่ใช่เพียงเพราะลูฟี่ใช้ฮาคิก็เลยชนะ ซึ่งก่อนที่จะปลูกผลนิกาได้เนี่ยลูฟี่ก็ถือว่าใช้ฮาคิเกือบสมบูรณ์แบบแล้วในการต่อสู้กับไคโด และข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งก็คือลูฟี่สามารถใช้ฮาคิที่เรียกได้ว่าเกือบสมบูรณ์แบบนั้นประคองการต่อสู้กับศัตรูเก่าอย่างพลเรือเอกคิสรุและล็อบลูจิบนเอ็กเฮดได้อย่างสูสี แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับลูฟี่เกียร์ห้านะครับที่ใช้หมัดแกลลิงใส่เซนเซเทิลแบบไม่ใช้ฮาคิจนเซนเซเทิลเนี่ยถึงกับกระอักเลือดถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งระหว่างคิสรุล็อบลูจิและเซนเซเทิลเนี่ยแน่นอนว่าเซเทิลแข็งแกร่งกว่าสองคนนี้มาก แล้วฮาคิล่ะได้ปลูกฝังความแข็งแกร่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็คือตั้งแต่ความพ่ายแพ้ของลูฟี่ที่เกาะซัมบอดี้นะครับเป็นช่วงเวลาชี้ขาดที่พิสูจน์ว่าทั้งเขาและกลุ่มหมวกฟางที่เหลือเนี่ยยังไม่พร้อมหรือแข็งแกร่งเพียงพอสำหรับโลกใหม่ ที่ซัมบอดี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่กลุ่มลูฟี่ประสบความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับนะครับและทำให้เขารับรู้ถึงพลังผลปีศาจของเขาว่าสามารถพาเขาไปได้ไกลเท่านั้นเองเมื่อลูฟี่เข้าสู่โลกใหม่เห็นได้ชัดว่าซีรีส์นี้กำลังนำทิศทางใหม่ๆเข้ามาเช่นการเปิดตัวของฮาคิ ถือว่าเป็นการพลิกเกมโดยอย่างยิ่งนะครับและเป็นจุดสนใจของระบบพลังที่สามารถยกระดับความสามารถของลูฟี่ที่จะยืนหยัดต่อกรกับพลังอันชั่วร้ายของโลกใหม่ได้ เนื่องจากฮาคิเนี่ยเป็นพลังที่สามารถตอบโต้ผลพลังปีศาจทั้งหมดได้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน รวมถึงผู้ใช้ประเภทโลเกียด้วยนะครับที่ดูเหมือนว่าจะอยู่ยงคงกระพันแต่เมื่อมีฮาคิเข้ามาพวกเขาก็สามารถที่จะถูกทำลายโดยง่ายฮาคิจึงถูกวางตัวให้ทำลายผลปีศาจโดยเฉพาะและต่อมาบทบาทของฮาคิก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งในภาควาโนะโดยลูฟี่ได้เรียนรู้รูปแบบฮาคิอันทรงพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของซามูไรก็คือเรียวโอเพื่อที่จะใช้มันต่อกรกับไคโดได้ แต่อย่างไรก็ตามฮาคิรูปแบบใหม่นี้ซึ่งดูเหมือนว่ายังไม่เพียงพอที่จะโค่นไคโดได้นะครับจนท้ายที่สุดแล้วลูฟี่ก็ปลูกผลปีศาจของเขาขึ้นมาพอมาถึงจุดนี้เนี่ยกระแสก็พลิกอย่างรวดเร็วนะครับจากฮาคิก็กลับมาของระบบพลังดั้งเดิมของซีรีส์นี้ถือว่าเป็นระบบพลังที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยแต่เดิมนั้นเสน่ห์ของมันก็คือทำให้ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอว่าคู่ต่อสู้ใหม่เนี่ยจะมีผลพลังปีศาจอะไร และนับตั้งแต่ภาควาโนะมาจนถึงภาคเกาะเอ็กเฮด วันพีซได้นำเสนอผลปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวมากมาย และมันก็ดึงดูดความสนใจไปที่บอนนี่เป็นพิเศษ ซึ่งได้แสดงเทคนิคที่น่ากลัวมากมาย เช่น ความสามารถในการเข้าถึงอนาคตในทางเลือก ก็คือเปลี่ยนร่างกายแก่ได้เด็กได้ตามใจชอบ และยังทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเข้าสู่ภาวะใกล้ตายได้ด้วยนะครับ เลยทำให้เสน่ห์ของผลปีศาจเนี่ยกลับมาน่าชมอีกครั้งอย่างแท้จริง และที่เกาะเอ็กเฮดยังเผยให้เห็นพลังผลปีศาจที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวของเซนเซเทิลอีกด้วยซึ่งมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นปีศาจที่มีลักษณะคล้ายแมงมุมขนาดใหญ่ที่มีพลังในการฟื้นฟูอันทรงพลังมากๆผ่านการใช้ผลปีศาจประเภทโซออนในตำนาน และยังมีการพูดถึงห้าผู้เฒ่าสี่คนที่เหลือนะครับว่าอาจจะครอบครองผลปีศาจที่ทรงพลังพอๆกับของเซนเซเทิลการเผชิญหน้าของซาโบกับห้าผู้เฒ่าบนเมเลจัวน่ะอาจจะเป็นนัยบอกว่าผลปีศาจของห้าผู้เฒ่าอาจจะเป็นประเภทโซออนในตำนานด้วยเช่นกันตามที่ได้เห็นเงามหึมาในห้องบัลลังก์ในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า นะครับแม้ว่าจะมีการเปิดเผยเพียงเล็กน้อยสำหรับห้าผู้เฒ่าแต่ท่านอิมเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีพลังผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับ และแฟนๆหลายคนคาดเดากันนะครับว่าผลปีศาจของท่านอิมเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับท้องทะเลโดยพิจารณาว่าท่านอิมกำลังถูกสร้างขึ้นให้เป็นผู้ร้ายที่สุดในวันพีซก็เป็นไปได้ หากลูฟี่จะทำสงครามกับรัฐบาลโลกตามที่แฟนๆคาดการไว้นะครับก็อาจจะมีผู้ใช้พลังผลปีศาจมากมายมาขัดขวางลูฟี่มากขึ้น ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นหนวดดำเนี่ยซึ่งยังเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูฟี่และยังเป็นคู่แข่งในการเป็นราชาโจรสลัดอีกด้วยเขาไม่ได้มีผลปีศาจที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเพียงแค่ผลเดียวเท่านั้นหนวดดำได้ออกตามล่าผลปีศาจที่ทรงพลังมาระยะหนึ่งแล้วนะครับและได้กลุ่มผู้ใช้ผลปีศาจที่น่าเกรงขามมารวมไว้ด้วยกันด้วยด้วยเหตุนี้การเผชิญหน้ากันในท้ายที่สุดระหว่างลูฟี่กับหนวดดำเนี่ยจึงถูกกำหนดไว้ให้เป็นการต่อสู้ด้วยความสามารถของผลปีศาจอย่างแน่นอน และก็อยู่ในความเป็นจริงนะครับดูเหมือนว่าศัตรูคนสุดท้ายของลูฟี่เนี่ยจะมีพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษไม่น่าจะใช่ฮาคิแข็งแกร่งเป็นพิเศษโดยที่ไคโดเป็นเพียงแค่คนแรกจากหลายๆคนเท่านั้น แต่ฮาคิเนี่ยก็ยังคงมีความสำคัญไม่แพ้ผลปีศาจนะครับถึงแม้ว่าผลปีศาจจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งฮาคิก็ยังมีความสำคัญไม่แพ้กัน การเปิดเผยผลปีศาจชนิดใหม่ที่ทรงพลังไม่ได้หมายความว่าพวกมันเนี่ยจะเหนือกว่าฮาคิเสมอไป อาจจะยังมีผู้ใช้ฮาคิที่ทรงพลังที่ลูฟี่เนี่ยยังไม่เคยเจอก็ได้นะครับเช่นเดียวกับเชนคูสที่มีฮาคิทรงพลังอย่างมากพอที่จะข่มขู่แม้แต่พลเรือเอกเรคูเกียวและทำให้เชนคูสได้รับฉายาที่แปลกๆนะครับว่าในฐานะนักฆ่าแห่งฮาคิสังเกต ในประวัติศาสตร์ของวันพีซเคยมีผู้ใช้ฮาคิทรงอิทธิพลอย่างมากก็คือโกดีโรเจอร์และโอสกิโอเด้งซึ่งประสบความสำเร็จโดยปราศจากผลปีศาจ แม้ว่าไคโดอ้างว่าฮาคิเนี่ยสามารถที่จะอยู่เหนือความแข็งแกร่งทุกสิ่งได้อย่างน่าขบขันนะครับแต่ผลปีศาจของไคโดเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญช่วยให้เขารักษาอำนาจเหนือวาโนะได้ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ผลปีศาจอันทรงพลังของไคโดและกองทัพผู้ใช้ผลปีศาจของเขา คือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในฐานะจักรพรรดิแห่งท้องทะเลอย่างมั่นคง เห็นได้ชัดว่าทั้งพลังของฮาคิและผลปีศาจนั้นมีความน่าเกรงขามในฉบับของตัวเอง แต่การจะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไป ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม จะต้องเชี่ยวชาญทั้งสองอย่างอย่างแน่นอนนะครับ และต่อมาเรื่องที่สามนะครับ การเสียชีวิตของคนสองคนในภาควาโนะมันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง และอาจจะไม่ถูกใจแฟนๆ ในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับ เผยให้เห็นว่าผู้ติดตามของโอเด้งหรือก็คืออาชูราโดจิและอิโซ ที่ถูกสังหารอย่างอนาถในระหว่างการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของประเทศที่วาโนะ ด้วยบทสรุปของภาควาโนะนะครับ มันดูเหมือนว่าจะพยายามที่จะสรุปเรื่องราวหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกัน ด้วยเหตุนี้บางส่วนจะถูกตัดออก หรือบางส่วนสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งอาชูราและอิโซเนี่ยตกอยู่ในประเภทหลังนะครับ บทบาทของพวกเขาจู่ๆก็สิ้นสุดกระทันหันเลย ในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งมีชื่อว่าเช้าวันใหม่ มีการเปิดเผยว่าทั้งอิโซและอาชูราโดจิเนี่ยเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้ที่โอนิกาชิมะ และการเปิดเผยการเสียชีวิตของทั้งคู่นั้น เป็นการเล่าเรื่องแค่เวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันน่าประหลาดใจมากๆสำหรับตัวละครบางตัวนะครับ เช่นคินเอมอน ได้รับฉากที่ดราม่าสุดๆ แค่เสียใจกับการตายของโดจิกับอิโซเนี่ย ฉากนี้ก็ทำให้ออกมาค่อนข้างโอเคเลย ในทางกลับกันนะครับ อาชูราโดจิและอิโซเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหายไปไหน จนกระทั่งมาถึงฉากดราม่าของเคียมอนเนี่ย ถึงรู้ว่าทั้งสองคนได้เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างฉากการตายที่มักจะทำให้แฟนๆอัดอั้นอารมณ์ตามแบบต้นฉบับของ One Piece ดั้งเดิม เมื่อพิจารณาจากตัวละครที่รอดชีวิตจากอาการบาดเจ็บสาหัสที่เลวร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปโรในอาราบัสตา มันจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากนะครับเมื่อได้ยินการจากไปของตัวละครเหล่านี้ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ One Piece ก็คงจะแตกต่างออกไปหากปราศจากการเสียสละของอิโซและอาชูรา อาชูราโดจิและอิโซเนี่ยเป็นนักรบผู้ทรงพลังนะครับจากประเทศวาโนะที่ต่อสู้เพื่อช่วยกลุ่มหมวกฟางในการเข้าไปโจมตีโอนิกาชิมะ ก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์นี้นะครับทั้งอาชูราและอิโซเนี่ยก็ใกล้ชิดกับโอซึกิโอเด้งมาก่อนเช่นกัน จริงๆแล้วอิโซเนี่ยได้ล่องเรือร่วมกับโอซึกิโอเด้งมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่จะกลายมาเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการของกองพลหนวดขาว และจากนั้นค่อยกลับมาที่วาโนะและเข้าร่วมสงคราม ในขณะเดียวกันอาชูราเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าปอดดำแดงนะครับที่ไม่ได้ถูกส่งออกไป ยี่สิบ ปีข้างหน้า เขาได้อาศัยอยู่ในวาโนะขณะถูกปกครองโดยโอโรจิ แม้ว่าตัวละครสองตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถปกป้องวาโนะได้ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีก่อน แต่พวกเขาก็เสียสละอย่างที่สุดเพื่อนำสันติภาพกลับคืนสู่ดินแดนของพวกเขาณปัจจุบัน ถ้าหากอาชูราและอิโซไม่เสียสละชีวิตนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปในระหว่างการต่อสู้ที่โอนิกาชิมะ ในช่วงเวลาสุดท้ายอาชูราโดจิได้ช่วยชีวิตของเพื่อนๆเก้าปอกดำแดงเอาไว้นะครับถ้าหากอาชูราไม่ได้รับแรงระเบิดและตกลงมาหลายชั้นเคนเอมอนกับซามูไรที่เหลือคงจะตายอยู่ที่นั่นและไม่สามารถปกป้องโมโมโนสุเกะหรือฆ่าโอโรจิได้เลย ส่วนทางด้านอดีตโจรสลัดหนวดขาวอิโซนั้นได้กลับมาสมทบกับอดีตเพื่อนร่วมชาติที่วาโนะของเขาอีกครั้งเพื่อช่วยปลดปล่อยบ้านเกิดของพวกเขาจากขุมนรกที่ทนทุกข์ทรมานมาสองทศวรรษแม้ว่าเขาจะไม่รอดเพื่อดูรุ่งอรุณใหม่แต่การเสียสละของอิโซเนี่ยได้ช่วยชีวิตหมวกฟางลูฟี่ได้โดยตรงนะครับและก็ถือว่าอิโซเนี่ยมีส่วนปลดปล่อยทุกชีวิตที่อยู่บนเกาะวาโนะด้วย เราสังเกตดูนะครับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยลูฟี่ได้เสียท่าให้กับไคโดและโซโลไปจากการที่เจ้าหน้าที่ ซี พี ศูนย์ คนหนึ่งมาขัดขวางการต่อสู้ของไคโด อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ ซี พี ศูนย์ เนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับถ้าหากว่าอิโซเนี่ยไม่ได้สังหารเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิตหากว่ามีทั้งสองสายลับไปหาลูฟี่เนี่ยโอกาสที่จะสังหารเป้าหมายนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนส่งผลให้ชาวเมืองวาโนะเนี่ยมีจุดจบที่แตกต่างกันออกไปมากแน่และลูฟี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาในร่างเกียร์ห้าแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะตายไปแล้วนะครับแต่การมีส่วนร่วมของพวกเขาจะถูกจดจำตลอดไปพวกเขาถูกฝังควบคู่ไปกับศพของโอเด้งและยาสุอิเอะแสดงให้เห็นว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญต่อการจุดโจมโอนิกาชิมะมากเพียงใดแม้ว่าการจากไปของพวกเขานั้นจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าเศร้าอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนๆด้วยที่เชื่อว่าส่วนโค้งของวาโนะจบลงได้อย่างกระทันหัน แม้แต่ข่าวการเสียชีวิตของทั้งคู่เนี่ยยังรู้สึกเร่งรีบเนื่องจากน้ำเสียงของตอนนี้มาดูผ่อนคลายมากกว่าความโศกเศร้าเมื่อเทียบกับตัวละครที่ถูกฆ่าในเรื่องวันพีซอาชูราโดจิและอิโซเนี่ยไม่ได้ถูกคาดหวังจากแฟนๆให้ตายจากการจบภาควาโนะของวันพีซอย่างแน่นอนนะครับ โดยพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆไม่ว่าชะตากรรมของพวกเขาจะคลุมเครือในตอนแรกๆแต่ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นที่รักของแฟนๆหลายคนไปที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอดูกันว่าความพยายามของพวกเขาที่เสียสละชีวิตเพื่อปลดปล่อยวาโนะนั้นไร้ประโยชน์หรือไม่ และต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่สี่ Cosplay One Piece ของคอครายได้สร้างมาตรฐานสูงไว้สำหรับซีรีส์ Netflix ในฤดูกาลหน้า แฟนๆต่างก็ยกย่องชุดของคอครายนะครับว่าเป็นชุดคอสเพย์อันน่าทึ่งและแสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงยังคงเป็นตัวละครที่แฟนๆชื่นชอบเป็นเวลาหลายปีหลังจากการเดบิวต์ของเขา แม้ว่าเขาจะกระทำอันตรายโหดร้ายในอาราบัสตาแต่คอครายเนี่ยก็ยังเป็นตัวร้ายอันเป็นที่รักในโลกของวันพีซเขาเป็นผู้บงการอาชญากรเป็นที่รู้จักจากการออกแบบที่มีสไตล์และทัศนคติที่ชวนให้นึกถึงหัวหน้าแก๊งมาเฟียจากภาพยนตร์คลาสสิกและคอสเพลย์ของเขาเนี่ยก็น่าทึ่งมากนะครับถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติคอสเพลย์ที่ถูกสวมใส่นั้นมันดูเหมือนศัตรูที่ฉลาดและสมบูรณ์แบบมันแสดงออกถึงความซับซ้อนด้วยการสร้างรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของคอกรายขึ้นมาในสมิธวอลผ่านแกลเลอรี่ภาพยนตร์ต่างๆเชียวได้สร้างความโดดเด่นด้วยแฟชั่นพร้อมสวมตะขอสีทองอันเป็นเครื่องหมายเอกลักษณ์ของตัวละครตัวนี้ และก็มีผ้าพันคอสีเขียว ได้เสริมองค์ประกอบเหล่านี้ด้วยสีหน้าเศร้าหมองซึ่งมีความคล้ายคลึงกับอดีตมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่อย่างน่าประทับใจ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครตัวนี้นะครับ เชียวก็ได้โพสท่าพร้อมกับชิก้าโดยไม่สนใจรอบตัว และคอสเพลย์ของเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยเป็นจุดท้าทายว่าเขาจะดูเป็นอย่างไรใน live action คอคอไดหรือที่รู้จักกันทั่วไปในฉายาว่าเซอร์คอคอไดนะครับ ได้รับการแนะนำให้รู้จักในฐานะประธานของหน่วยงานบาโรกเวิร์กแผนการของพวกเขาเนี่ยคือการยึดครองอาณาจักรอาราบัสตานะครับ แต่ก็ถูกขัดขวางโดยกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งทำให้วีวียึดประเทศของตนเองกลับคืนมาได้ หลังจากที่พ่ายแพ้คอคอไดก็ถูกปลดออกจากเจ็ดเทพโจรสลัด และถูกจำคุกที่เอ็มไพร์ดาวระดับหก ต่อมาเขาก็มาเข้าร่วมกับลูฟี่นะครับในฐานะพันธมิตรที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ในช่วงสงครามมารินฟอร์ด และมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ก่อตั้ง Cross Guild ร่วมกับมีฮอคหรือตาเหี่ยว ซึ่งคอคอไดเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ครั้งแรกของเรื่อง One Piece และเป็นหนึ่งในศัตรูไม่กี่คนนะครับที่สามารถเอาชนะลูฟี่ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง นอกเหนือจากผลปีศาจที่แข็งแกร่งแล้ว เขาจะเป็นผู้บงการที่ชาญฉลาดอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของคอคอไดเนี่ยทำให้เขาได้รับความนิยมจากแฟนๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว สิ่งนี้พิสูจน์ได้จากคอสเพลย์อันน่าทึ่งของเชียวนะครับ ซึ่งจำลองรูปลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเขาขึ้นมาใหม่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันท่าทางที่เรียบง่ายแต่ซับซ้อนของคอคอไดเนี่ยทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนๆในเรื่อง One Piece นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ปูทางให้กับผู้ร้ายคนอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นโดฟลามิงโกและมาเชลดีทีช ในขณะเดียวกันซีรีส์แบบฉบับคนแสดงนะครับใน Netflix ก็เตรียมฉายซีซั่นใหม่ แฟนๆต่างก็คาดการณ์ว่าฉากของคอคอไดในอาราบัสตาจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะชุดที่เขาสวมใส่กับมือตะขอสีทองของเขา แต่ในระหว่างนี้ก็สามารถเพลิดเพลินกับคอสเพลย์ที่น่าทึ่งของเชียว ซึ่งสร้างมาตรฐานสำหรับการแสดงท่าทางคนแสดงของตัวร้าย ดูซิว่าใน Netflix เนี่ยจะออกมาเหมือนแบบนี้หรือไม่ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของแฟนๆทั่วโลกได้พูดคุยถึง One Piece ฮอตที่สุดในช่วงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ขอความกรุณาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์มาคุยกันสนุกสนานด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ